วันนี้ก็เสร็จงานแล้วนะครับ วันอาทิตย์นะฮะก็ลูกค้าก็มีพอมาให้ชื่นใจนะฮะรถตู้ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ใช้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะครับก็ชาร์จแบตแล้วก็สตาร์ท warm มันบ้างนะเดี๋ยวพามาดูสภาพล่าสุดนะฮะตอนนี้ชื่นใจมากคนอื่นจะมองว่ามันเก่ามันอะไรนะเพราะว่าผมชอบนะแค่มันอย่าเสียมันพาเราไปถึงไหนถึงไหนได้ผมก็ชื่นใจ นี่คือเบาะของ Volkswagen Multivan นะครับเป็นเบาะผ้านะครับ สามารถที่จะหมุนหมุนเข้าหาผู้โดยสารตอนหลังได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเบาะด้านหลังนะ สามารถที่จะพับราบได้ ตัวนี้ก็พับราบได้เหมือนกันนะครับแล้วก็มีโต๊ะโต๊ะกลางนะครับโต๊ะตัวนี้นี่ love นะครับหามาตั้งนานนะครับแต่ว่ามันต้องใช้คู่กับรางของเขานะฮะ ไม่งั้นมันก็จะ ไม่มีช่องใส่นะครับแค่นี้ก็ได้นะครับแค่นี้ก็ถ่ายได้แล้วสามารถที่จะเลื่อนได้ถึงตอนหลังนะครับ โต๊ะตัวนี้ถ้าสมมติว่าเราเอาไปแคมป์ เก้าอี้ตัวนี้เราเอาไปแคมป์ใช่ไหมเราก็เลื่อนไปเป็นตอนหลังแล้วก็พับราบเอาที่นอนปูด้านบนนะครับก็จะได้พื้นที่ บริเวณนี้ว่างนะครับ พื้นที่ว่างอยู่แค่ตรงเนี้ย ผมนอนมาแล้วนะครับ สามคนพ่อแม่ลูกนะครับนอนบ้านรักไทยมาแล้ว บรรยากาศดีเลยแหละนะครับตอนนั้นยังไม่มีนะฮะยังยังยังไม่ได้ชุดนี้มานะครับ ชุดนี้ มีโต๊ะด้วยนะครับนี่คือโต๊ะกลางนะครับ ของมัลติแวนนะครับเปิดเป็นหน้าโต๊ะได้นะครับ นี่คือหน้าโต๊ะนะครับเราสามารถที่จะ นั่งกินข้าวได้เล็กๆทำงานได้เล็กๆนะครับมีที่วางแก้วทั้งสองด้านนะครับซ้ายขวา ถ่ายอาจจะมืดไปนิดนึงนะฮะแต่ว่า เพิ่งจะเสร็จงานเพิ่งจะว่างงานนะก็เป็นอะไรที่ลงตัวนะครับอันนี้ผมจะมาคุยให้ฟังว่าถ้าเรากำลังสนใจว่าเราจะทำมันเอ่อ Motor home หรือว่ารถบ้านหรือว่ารถที่เอาไว้แค้มป์ปิ้งได้นอนได้ขับได้ นะครับในงบที่ ประหยัดและลงตัวเนี่ยผมก็พยายามหาข้อมูลนะครับเพราะว่าเราก็ไม่ได้เป็นเจ้าของรถ Motor home นะแต่เราดูแล้วเราก็ศึกษานะครับศึกษามาจากหลายๆช่องนะยูทูบเบอร์ช่องดังที่เขาซื้อรถบ้านที่เขาเช่ารถบ้านขับที่เขาใช้งานจริงจังเขามีแล้วเขาเป็นยังไงแล้วเขาใช้แล้วเขารู้สึกว่ามันโอเคไหมมันลงตัวไหมนี่เติมน้ำมันไว้เต็มถังเลยนะไม่ได้ไปไหนเลยก็ ข้อดีของ การนำรถ รถตู้มาทำรถบ้านนะครับอย่างแรกเลยเนี่ยคือมันจะประหยัดน้ำมันกว่านะครับเพราะว่าหลังคามันไม่ได้สูงโย่งนะครับมันไม่ได้วิ่งตู้ลมนะครับ รถที่ทำ Motor home นะครับใช้ ตัวตู้เป็นไฟเบอร์กลาสน้ำหนักเบาแต่ว่ามันก็ต้องมีความสูงนะครับพวกนั้นเนี่ยจะกินน้ำมันเยอะนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก็ได้ข้อมูลมาจากพี่คิดนะครับช่อง พวกเราไปเจอนี่มานะครับ ตัวเลขก็คือ เจ็ดจุดห้า โลลิตร ไหวไหมฮะ ช่องที่ โอปป้า คิว เท เช่ารถขับนะครับ อันนั้นเขาเขาแค่บ่นให้ฟังเฉยๆว่ามันกินน้ำมันเยอะ แต่ก็คือไปไหนมาไหนได้สะดวกนอนในรถได้นะครับ แต่ คิว เท เขาไม่ได้เจาะลึกว่ามันกินเท่าไหร่ เขาพาไปเที่ยวเฉยๆ แล้วก็คนที่จะใช้รถตู้มาทำรถบ้านนะครับ ได้ข้อมูลมาจากลุงอ้วนนะครับ ลุงอ้วนชวนหิวหรือเปล่า หรือลุงอ้วนอะไร <laughs> จำช่องไม่ได้ขอโทษนะครับ ลุงอ้วน ลุงอ้วนทำรถบ้านนะครับ ลุงอ้วนก็หรือทำทำแก้ทำใหม่นะครับ สุดท้ายแล้วข้อสรุปคือลุงอ้วนบอกว่าเอาคันที่มันใหญ่ๆหลังคาสูงไว้ก่อน ซึ่งตอนแรกลุงอ้วนจะใช้เป็น Venturi Venturi ก็ดีอย่างหนึ่งคือประตูมันเปิดสไลด์ได้สองข้างเหมือนโฟล์กเลยนะครับซ้ายขวาแต่หลังคามันเตี้ยนะครับ รถที่จะมาทำรถบ้านเนี่ยก็ควรที่จะมีหลังคาสูงนะครับ ใน choice มีอยู่แค่รุ่นเดียวละมั้งในไทยอะนะ ก็จะเป็นคอมมูเตอร์นะครับ คอมมูเตอร์ก็เลือกเอาใครชอบโฉมไหน มันมีไม่ต้องกี่ gen นะผมก็ไม่ได้เป็นเซียนนะครับ ที่ผมรู้จักก็มีหัวจรวดนะครับ แล้วก็มาเป็นตัวหน้าหน้าหน้าตั้งหน้าตั้งหัวโต แล้วก็มาเป็นหน้ายาวในโฉมปัจจุบันนะครับ ก็น่าใช้นะครับ ทรงไฮเอทมงน้อยอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่ แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งที่ว่าหลังคามันเตี้ยมันขึ้นห้าง มันไปไหนมาไหนมันมันไม่ติด ถ้าเป็นพวกหลังคาสูงไปไหนมาไหนมันอาจจะติดนะครับ แล้วก็เป็นรถที่มันมันเป็นรถของโตโยต้าเครื่องมันคือโตโยต้าเกียร์โตโยต้าเนี่ยผมให้เครดิตเขาเพราะว่ามันเป็นเครื่องที่ค่อนข้างที่จะทน แล้วก็ซ่อมบำรุงราคาถูกก็ชอบมากนะครับ ถามว่าทำไมผมถึงยังไม่ซื้ออในช่วงที่เราซื้อรถโฟล์กอะโตโยต้าเขาก็ยังไม่มีสเปคที่เราอยากได้นะครับ มันยังเป็นโฉมเก่าอยู่ แล้วก็ผมชอบช่วงล่างของโฟล์กนะครับ เดิมๆต่อเดิมๆในโฟล์กกินขาดเลยนะ เพราะว่าน้ำหนักตัวรถมันเยอะมันนิ่งนะครับ ยิ่งเราไป up ช่วงล่าง up อะไรมานะครับ แล้วโตโยต้าเนี่ยผมก็ยังไม่ชัวร์ว่าเขา up ช่วงล่างแล้วมันขับดีดีเท่าหรือดีใกล้เคียงหรือเปล่า แล้วเราเป็นคนขับเราก็จะเน้นที่ feeling การขับนะครับ ตัวนี้ทั้งขับทั้งนั่งสบายนะครับ เพราะว่าผมเปลี่ยนโช้คเป็น Bilstein แล้วก็สปริงเป็น Bilstein นะครับ ก็ได้ feeling ที่ดีนะครับ แล้วก็ผมก็ไปเสาะแสวงหานะ จนได้เจอรางเนี่ยสี่เส้นหกช่องนะครับ แล้วก็ตามหาเบาะชุดนี้อยู่นานมากเนี่ยกว่าจะได้ ก็ลงตัวมาก มีโต๊ะกลางนะครับ มีตู้เย็น ตู้เย็นแบบพกพานะ อันนี้อนาคตข้างหน้าถ้าสมมติได้ยังใช้ต่อนะครับ ผมก็อยากได้ Air ดี ซี แล้วก็แบตเตอรี่ ดี ซี ไว้ในรถนะครับ ก็ลงทุนอีกประมาณ ห้าหมื่น นะครับ ก็จะได้แบบว่า นอนใช้ไฟ ดี ซี โดยที่ไม่ต้องสตาร์ทเครื่องนะก็จะเป็นอะไรที่นอนสบายลงตัวเก้าอี้ตัวนี้ดีนะครับผมชอบมันเป็นเก้าอี้ผ้านะครับนั่งสบายเนี่ยแล้วเนี่ยมันพับราบได้ นะครับตัวหลังก็พับราบได้เช่นกันนะครับพอพับราบได้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะมี เหมือนมีเตียงนอนนะครับความกว้างพอประมาณเลยนะครับปูฟูกลองแผ่นรองนอนได้ปูผ้านวมได้นะครับสำหรับคนที่ไม่ได้ built-in ไม่ชอบการ built-in เหมือนผมเนี่ยผมจะไม่ชอบอะไรที่แบบว่า ต้องไปบิวบิวเสร็จแล้วก็แบบต้องใช้อย่างนั้นเลยแกะไม่ได้เพราะว่ารถผมนี้จะอยู่ในกลุ่มคนที่ต้องการความเป็นอเนกประสงค์นะครับบางครั้งผมก็ถอดเบาะออกนะครับบางทีเราก็เอามอเตอร์ไซค์ขึ้นนะครับ บางครั้งเราถอดออกจนเหลือเบาะแค่แค่ตัวเดียวให้น้องนั่ง นะครับ หรือใช้สองตัว นะครับหรือบางครั้งอย่างทริปหน้าล่าสุดผมก็เอาไปแค่เบาะหลังตัวเดียวเพราะว่าผมเอาเวสป้าไปเวสป้าฐานล้อมันจะสั้นนะฮะ ฐานล้อมันจะสั้นแล้วก็ นั่งนอนที่เบาะตัวยาวนะครับได้ลงตัวนะครับแล้วก็เอารถเวสป้านะครับขึ้นทะแยงทะแยงหน่อย ก็ไปได้นะครับมันดีนะครับมันดีมากสำหรับความเป็นอเนกประสงค์นะครับ ชอบมากเลยนะครับคนที่จะซื้อ Motor home หรือว่าเอารถกระบะไปทำเนี่ยมันก็จะได้ความสะดวกสบายนะเพราะว่าคือขึ้นมามันก็บรรยากาศมันก็เหมือนบ้านเลยแต่ว่ามันก็มีข้อเสียอยู่คือหนึ่งเลยคือกินน้ำมันนะแต่ว่ากำลังเครื่องมันดีมากนะครับปัจจุบันเนี่ยพวกที่ใช้รถมาทำเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องใหญ่ละนะไททันนะครับไททันของบริษัทของคุณเต้เนี่ยก็เครื่องใหญ่นะที่คิวเทเขาขับหรือว่าจะเป็นแคลรี่บอยที่เขาใช้เครื่องรีโวก็จะเป็นขับสี่นะ สองจุดแปด ก็ใหญ่นะครับ กำลัง ที่จะ ลากรถบ้าน นะครับเหลือเฟือนะครับแต่รถบ้านก็มีข้อเสียนะครับคือมันสูงปุ๊บมันจะกินน้ำมันโต้ลมโครงเครงนะฮะขึ้นเขา ขึ้นดอยที่มีความลาดชันแล้วก็คดเคี้ยวเนี่ยก็จะขับยากนิดนึงนะแล้วก็จะอันตรายนะแล้วก็จอดก็ต้องหาที่ราบๆนะครับเพราะว่าถ้าเราไปจอดเอียงๆเนี่ยมันมันมันสูงมันก็จะโครงก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับสำหรับคนที่ กำลังคิดว่าจะเอารถไปแคมป์นะครับว่า จะเอาแบบไหนบางคนก็บางคนก็มีรถตู้บางคนก็มีรถปิกอัพนะครับตู้ทึบ ตู้ทึบเดี๋ยวนี้ก็ทำได้นะครับก็ไปทำหลังคาทรงสูงบิวภายในมีผนังใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะใส่ โต๊ะตู้เตียงอะไรเงี้ยก็ ก็เป็นรถแคมป์ได้ ก็แล้วแต่สไตล์นะ ตัวผมเองผมมีทั้งรถตู้นะครับแล้วก็รถปิกอัพนะครับ รถปิกอัพเนี่ยกำลังคิดอยู่ว่าจะไปทำดีไหม เพราะว่า หลังคามันยังมันยังไม่ค่อยเหมาะกับการใช้งานนะครับ คือถ้าเกิดจะนอนบนหัวเก๋งเนี่ยเราก็ต้องทำเป็น หัวโตนะฮะหัวโตสูงๆแล้วก็เจาะหน้าต่างด้านข้างต้องเจาะตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ต้องหัวโตแล้วก็ต้องเป็นตู้มีความสูงอีกนิดนึงนะฮะ มันถึงจะใช้งานได้ดีสะดวกถ้าขับ Isuzu ผมก็จะสบายใจนะเพราะว่ากำลังมันเหลือเฟือนะครับไปไหนไปกันต่อให้มันจะเป็นแค่ หนึ่งจุดเก้า แล้วก็ ขับเคลื่อนแค่สองล้อหลังนะไม่ได้เป็นระบบ โฟร์ wheel แบบแต่ผมว่ามันก็ น่าเชื่อถือนะครับน่าเชื่อมั่นกว่าน่าเชื่อมั่นกว่าโฟล์เพราะว่าโฟล์รถอายุมันเยอะแล้วนะต่อให้เราจะซ่อมบำรุงมาแบบมหาศาลแค่ไหนแต่ด้วยความที่ว่ารถมันอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยก็ต้องพูดกันตรงๆเราก็ไม่ได้อวยนะครับมันก็มีโอกาสเสียนะครับมีโอกาสที่เราจะอุบัติเหตุว่า เราจะต้องมานั่งหาช่างกลางทางหรือว่าอาจจะต้องหารถสไลด์กลับทุกครั้งก็พยายามตรวจเช็คนะเพราะว่าผมก็ไม่อยากให้มันมีปัญหาก็ฝากไว้เป็นข้อคิดนะครับสำหรับคนที่กำลังคิดว่าจะบิวรถตัวเองขึ้นมาว่าเป็น รถตู้หรือจะเป็นรถปิกอัพนะครับข้อดีข้อเสียก็นี่ก็คือรวบรวมมาจากคนที่เขาเคยใช้นะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับคนที่ชอบท่องเที่ยวด้วยการขับรถนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ